เรามาแข่งกินเปรี้ยวดีกว่า
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
สวัสดีเอาใหม่เอาใหม่กล้าพนมมือ 1 2สวัสดีค่ะค่ะ
เกสไม่ได้สวัสดี เกสสวัสดีไม่สวย เอาใหม่
สวัสดีดีค่ะ
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะ
เอาเกสก้มลงไม่สุดให้เอามือไว้ที่จมูกแล้วก็ก้มลงสวยๆอย่างนี้
สวัสดีค่ะเอ้ย Oh My Dad and the 4ออ นะคะ วันนี้นะคะแต่งหน้าอยู่บ้าน กิน
แต่งหน้าอยู่บ้านเพราะอะไร
เพราะ cancel คิว
ลูกค้า cancel
อ่ะ วันนี้คิดคอนเทนต์สดๆร้อนๆเลย แล้วมาแข่งกินเปรี้ยวดีกว่า ใครรู้จักคำว่าเปรี้ยวมั้งคะ
จักรแลแม่จักรแลแม่
โอเค มันเปรี้ยวยังไงไหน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 มัน
หอมกลิ่นเหลือเกิน
เปรี้ยวไหม
มันขม
เขาบอกเป็นขมๆอะไรบ้างที่มันเปรี้ยวอ่ะพี่กุ้ยมะนาวเก๊อะไรคะ
อ่า
ตาลิงปิง ใหญ่ๆแล้วก็มันมีเส้นอ่ะ
แม่
น้ำมันเงาะ
ก็เส้นอยู่ข้างนอก
พี่ก้าอะไร
มะม่วงหาวมะนาวโหง
มะนาวโห
รู้เลยว่าพูดตามเขามาพี่อออะไรเปรี้ยวคะ
มะขามเปียก
เดี๋ยวเราจะให้เด็กกินเปรี้ยวแต่กติกาของเราคือ
เฮ้ย
ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
ขม
โอนา
โอนอ ขาวออก
อากาไม่ออกอ่ะ
ออก
พี่อออกยิงจบพี่กูเริ่มก่อน
องุ่นดององุ่นดอง
องุ่นดองห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะให้ทำหน้านิ่งให้มากที่สุดนะ
ออก แต่อันนี้เปลือกมัน
ต่อไปตาออเกส ห้ามทำหน้าเปรี้ยวนะ
อร่อยไหม
อ้าวอร่อยเหรอ อะไรวะ เกสผ่านพี่ออ โอ้โหบล็อกเลยอะ
กรอบมาก มันไม่เปรี้ยวเลย
ตอนนี้ตึง เฮ้ยเสียงดังอ่ะ
ไม่ควรเริ่มเม็ดใหญ่ ตามมาแล้ว
อร่อยนะพี่ก้า
อากาศไม่ผ่าน ด่านที่สองคือมะม่วงเบาค่ะ
เบา ลองนะทีนะ เต็มปาก เต็มปาก
เปรี้ยวนะ เปรี้ยวนะ สรุปเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว ไปไหน ไปไหน พี่ออลุย นี่
ไม่ว่าขมๆแบบ
ไปโดนอะไรก่อนเลย ห้ามทำหน้าเปรี้ยว
นั่นมันเปรี้ยวนะ
ดูให้ดี โอ้โห
เคี้ยวอ่ะ
แม่กินปุ๊บเลย
งั้นกิ๊กกินไหมล่ะ
ไม่ แม่ไม่ผ่าน
ต่อไปมะนาวครั้งนี้แม่ต้องเป็นคนบีบ
วาด เข้าไปเลย
ไม่แม่เป็นคนบีบไม่ได้
คุณบีบเอง ไม่
แม่ให้เขาบีบเองเถอะหนูเต็มตัวแล้วเนี่ย
ห้ามทำหน้าเปรี้ยว พี่กู๊ด
ให้น้ำเข้าด้วย อีกอีกอีก เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
เขาบอกว่าห้ามทำหน้าเปรี้ยว
เยอะนะเนี่ยเยอะมากอ่ะ
ลิงปิงเอาไปเลยในมือหนึ่งลูก
ลูกใหญ่อะทำไมหนูต้องลูกใหญ่ด้วยอะมามี
กัดแล้วมอง กัด เขียวค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาเกต
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
หวาน
<laughs> ใช่เหรอวะ อ่ะกู๊ด
อร่อย
คุณมันเก่งเว้ย เขียวต่อ เขียวต่อ นี่ก็ว่าจี้กัดแรกมาเริ่มเทิม เฮ้ยแล้วคนอื่นไม่เปรี้ยวได้ไงวะดูหน้า
หวานหวาน
ดูหน้าก่อน ลูกไม่เปรี้ยวแล้วมันจะเปรี้ยวได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวระดับแม่แล้วต้องนี่
มันหวาน
เค้กกินไปอย่างกับหนูกัด
ครึ่งเดียวพอ อะไรคะ
มะขาม
เก่ง
มันจี๊ดนะ
อะไรอะน้ำเข้าหน้า เคี้ยวเคี้ยวสามทีเคี้ยว
เดี๋ยวค่ะ
กดให้ก็อยู่ต่อ
เอ้ย กูดมา ชอบกินเปรี้ยว เคี้ยว กูดเปรี้ยวแม่เกิดมาเป็นแม่ทั้งที
เปรี้ยว มาก
อ่ะปวดตรงนี้เลยอ่ะ เด็กๆนี่ลูกอะไร
มะม่วงหาวมะนาวโหง
ชะโหอีก มะม่วงหาวมะนาวโห
โหยโยโหยโย
โหฮิ
อ่ะคนละเม็ดเลย เฮ้ยไม่เปรี้ยวอ่ะเอากูด เบอร์ ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย นิ่งมากอ่ะ นี่จะบอกว่าไอ้ผลไม้นี้นะมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยมันช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายแม่จูนมีตัวช่ว
ทายินได้ตลอด
ยใช่ ไฟด้าพลัสนะคะช่วยเรื่องของการระบบขับถ่าย1 2ก่อนนอนตอนเช้ารู้เรื่องระบบขับถ่ายของพี่จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของดูแลรูปร่างด้วยนะคะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยมีทั้งพรีไบโอติกโปรไบโอติกมากิเบอร์รี่นะคะแล้วก็กาซีเนียแล้วก็กระชายขาวนะคะอัดแน่นมาให้อยู่ในไฟด้าพลัสนี้แล้วนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @มาดามกาสกานะคะขอให้แม่จูนได้ดูแลพี่ๆด้วยนะคะนี่เลยค่ะและแชมป์กินเปรี้ยวประจำบ้านนี้วันนี้คืออะไร ออกัส รับรางวัลเลยจ้า รักษาไว้ให้ดีมีอันเดียวในโลกก็ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะ
อยากกินรางวัลแล้ว
อ่ะพี่จ๋าใครชอบ EP นี้สนุกๆง่ายๆแบบครอบครัวชดาชัยแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเรารอมานานละ3 ล้าน Subscribe เนี่ยใครอยากเห็น4ออและแม่จูนกินเผ็ดนะคะระดับกี่เลเวลก็ว่ามาพิมพ์คอมเมนต์มาเลยช่วยแม่จูนนึกด้วยว่าความเผ็ดมีอะไรบ้างสำหรับเด็กกินได้แล้วก็ผู้ใหญ่กินได้เม้นใต้ EP นี้มาเลยจ้ะแล้วเราเจอกันใน EP หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ พูดทำไม เอาใหม่ กำนันแมนมาสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ